กินยังไง
โอ้โหอยู่ดีก็บอกจะกินให้หมดเลยเหรอใครซื้อมาให้
มามี
อามีซื้อมาให้เหรอ
อาม่า
อาม่าทำอีกแล้วเหรอเกม
ใช่ค่ะอาม่าทำ อาม่าทำอีกแล้ว
ห่อเกี๊ยวเองเลยเหรอ
ห่อเกี๊ยวเองอันนี้ห่อเกี๊ยวเองค่ะ
กิมเล่าให้พี่นิวเขาฟังเนี่ย เรื่องที่หมาม่าทำก๋วยเตี๋ยวอะ
หญิงบอกว่าอันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมาม่าทำเองเลยค่ะพี่เพชรก็ตกใจว่าฮะทำเองหมดเลยเหรอผมก็บอกว่าใช่ค่ะทำเองหมดเลยลูกชิ้นน่ะอาม่าก็ทำลูกชิ้นเองเหรอเปล่าค่ะลูกชิ้นซื้อเส้นนะซื้อเหมือนกันค่ะแล้วอาม่าทำเองน้ำซุป
<laughs> สรุปว่า
ข้าวจริง
เอ้ยจริงล่ะตลกไหมโลก เดี๋ยวฉันกูจะแท็กอาม่าไป โดนแน่กิมโดนแน่ เฮ้ยนายผีเสื้อเหรอ
เนี่ย
อุ้ยมันโตมากเปิดฝาสิ
จับ
ไปปล่อยมัน อ่ะพี่ช่วยหน่อยพี่ก็กลัวเหรอหรือไม่กลัว ช่วยน้องหน่อยเอาวางไว้ที่พื้นลูก
อะไรตรงนี้
อ่า มาแล้วพอบินแล้ว บินแล้วยังเหลืออีกสองตัวลูกมันกำลังจะบินขึ้นไป เออ
มันได้กระเด้งออกไป
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวมันก็ออกไปลูกเดี๋ยวมันก็ออกไป
ปลามัน
เดี๋ยวมันก็ออก
ปลาตั้งตัวอะไร
ไหน หุย ตัวเงินตัวทองอีกแล้วเหรอ เห็นปะครับ
ก็เอาไว้ที่มือที่มันมีบอก
มาอีกตัวแล้วตัวเงินตัวทอง ทำไมเขาไม่บินออกไปวะ
ต้องเอาวางที่มือ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวข้าจะไปดิพัง เอาวางไว้ตรงนี้
เอามือช้อนแล้วก็วางที่ก้า
ทำให้น้องหน่อย เออ
แล้วก็วางที่แขนก้าเลือกจับ
เขาไปแล้ว
ไอตัวนี้
ระวังปีกมันหลุดนะปีกมันหลุดง่ายมาก
มาเกาะที่หัวฉันหรือเปล่าเนี่ย
อย่า มันจะไปไหนแล้ววะ
มันไปเกิดใหม่นะไปเที่ยว
หาตัวนี้บ้าง
เฮ้ยเขายังไม่เกิดเลยอย่าไปบี้มันเดี๋ยวมันไม่เกิด
อยากไปเอ
หนอนดักแด้โอ้โหเหลือกี่ตัวไทก้านับดูสิลูก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 15 13 16
อ๋อ
ค่ะ
นี่ปลา
ของเรียบร้อย
เรียบร้อยนะ15 13 16โอ้โห มันมาทรงไหนวะเนี่ย
ไป
มันมาทรงไหนวะเนี่ยงงชิบเป่ง